สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณวันนี้นะคะ กับครูโบนะคะ วันนี้ครูโบจะพาไป เรียนรู้เกี่ยวกับ เทคโนโลยีนะคะ อุปกรณ์เทคโนโลยีมีอะไรบ้างเด็กๆไปชมวิดีโอก่อนเลย
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ จอภาพ หรือมอนิเตอร์ เป็นอุปกรณ์การแสดงผลที่สำคัญที่สุด จะเป็นส่วนที่ติดต่อกับผู้ใช้โดยตรง เพราะเราสามารถมองเห็นข้อมูลที่แสดงผลได้โดยผ่านจอภาพของเรา จอภาพของคอมพิวเตอร์มีอยู่ด้วยกันสองแบบ คือ จอแบบ CRT และจอแบบ LCD ซึ่งจอภาพสองแบบนี้มีลักษณะที่แตกต่างกันในเรื่องของรูปแบบ นั่นก็คือจอแบบ CRT ส่วนใหญ่เป็นจอภาพที่นิยมใช้สำหรับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ มีขนาดใหญ่คล้ายโทรทัศน์ เมื่อก่อนได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แต่เมื่อจอภาพแบบ LCD เข้ามาแทน จอภาพแบบ CRT ก็เริ่มมีน้อยลง จนในปัจจุบันนี้เราแทบไม่เห็นร้านขายคอมพิวเตอร์มีจอแบบนี้วางขายอีกแล้ว ส่วนจอภาพแบบ LCD นั้นมีทั้งแบบที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะและในแบบของโน้ตบุ๊ก เนื่องจากเป็นจอภาพที่มีขนาดและรูปร่างที่บางทำให้สะดวกสำหรับการพกพาไปไหนมาไหน แต่จอภาพแบบ LCD นี้ก็มีราคาที่แพงกว่าจอภาพแบบ CRT เคสคือกล่องหรือโครงสร้างสำหรับเก็บประกอบอุปกรณ์ต่างๆของคอมพิวเตอร์ไว้ภายใน ซึ่งขนาดของเคสก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วแต่การใช้งานหรือความเหมาะสมในการใช้งานของแต่ละคน รวมทั้งสถานที่เก็บอุปกรณ์เหล่านั้นด้วยว่ามีพื้นที่มากน้อยเพียงใด และในตัวเคสก็จะมีในส่วนของ power supply ติดมาด้วย power supply เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับชิ้นส่วนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ซึ่งถ้าคอมพิวเตอร์มีอุปกรณ์ต่อพ่วงเยอะๆ เช่น ฮาร์ดดิสก์ CD-ROM drive DVD drive ก็ควรเลือก power supply ที่มีจำนวนวัตต์สูง เพื่อให้สามารถจ่ายกระแสไฟได้เพียงพอต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ คีย์บอร์ด หรือแป้นพิมพ์ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องต้องมี เนื่องจากตัวคีย์บอร์ดใช้สำหรับการพิมพ์หรือป้อนข้อมูลต่างๆ ลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ ในตัวคีย์บอร์ดจะมีทั้งที่เป็นตัวอักษรที่เป็นภาษาหลักของแต่ละประเทศ รวมทั้งภาษาหลักอย่างภาษาอังกฤษอยู่ด้วย และยังมีข้อมูลทั้งตัวเลขและฟังก์ชันต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการใช้งานและอื่นๆอีก เพื่อใช้สำหรับลงข้อมูลในตัวเครื่องของเรา โดยส่วนใหญ่แล้วคีย์บอร์ดมีลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือมีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน แต่ในปัจจุบันก็อาจมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของคนออกแบบนั่นเอง ฮาร์ดดิสก์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับบันทึกข้อมูล หรือเก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์ และเป็นอุปกรณ์ที่ติดมาพร้อมกันกับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งตัวฮาร์ดดิสก์จะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม และมีแผงวงจรสำหรับควบคุมการทำงานอยู่ด้านล่าง และช่องสำหรับเสียบสายไฟเลี้ยง และสายสัญญาณต่างๆ โดยที่ส่วนประกอบภายในจะปิดไว้อย่างมิดชิดเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น เมนบอร์ดเป็นแผ่นวงจรไฟฟ้าแผ่นใหญ่ที่รวมเอาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญๆไว้ด้วยกัน ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆภายใน PC ทั้งหมด CPU มีหน้าที่ในการประมวลผล หรือเรียกว่า โปรเซสเซอร์ หรือชิป เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมาก เนื่องจากมีหน้าที่ในการประมวลผลจากการป้อนข้อมูลลงไป การ์ดแสดงผล หลักการทำงานพื้นฐานของการ์ดแสดงผล จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อโปรแกรมต่างๆ ส่งข้อมูลมาประมวลผลที่ CPU เมื่อ CPU ประมวลผลเสร็จแล้ว ก็จะส่งข้อมูลที่จะนำมาแสดงผลบนจอภาพมาที่การ์ดแสดงผล จากนั้นการ์ดแสดงผลก็จะส่งข้อมูลนี้มาที่จอภาพตามข้อมูลที่ได้รับมา การ์ดแสดงผลรุ่นใหม่ๆที่ออกมาส่วนใหญ่ก็จะมีวงจรในการเร่งความเร็วของการแสดงผลภาพสามมิติ และมีหน่วยความจำมาให้มากพอสมควร โดยที่การ์ดบางรุ่นสามารถประมวลผลได้ในตัวการ์ด ซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระการประมวลผลให้ CPU จึงทำให้การทำงานของคอมพิวเตอร์นั้นเร็วขึ้นด้วย ซึ่งตัวการ์ดแสดงผลนั้นจะมีหน่วยความจำในตัวของมันเอง ถ้าตัวการ์ดมีความจำมาก ก็จะได้รับข้อมูลจาก CPU ได้มากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้การแสดงผลบนจอภาพมีความเร็วสูงขึ้นด้วย
เรามาดูตัวอย่างกันต่อนะคะ อันนี้เป็นหนังสือเรียนของเรานะคะ วิทยาการคำนวณ จะเป็นเล่มสีส้มๆนะคะ ของเด็กป.1 เนาะ ทีนี้เนื้อหานะคะ หน่วยแรกที่เราจะมาเรียนกันเลยก็คือเทคโนโลยีเบื้องต้นนะคะ ทุกวันนี้มีคนจำนวนมากที่นำอุปกรณ์เทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆเรามาดูพี่ดักกี้กับ น้องนะคะว่าเขาพูดอะไรกัน เด็กผู้ชายบอกว่าฉันต้องทำรายงานส่งคุณครูครับ การจะต้องเลือกใช้โปรแกรมให้เหมาะสมด้วยนะครับ เขาจะเลือกใช้ยังไงเรามาดูกันนะคะ คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งส่วนใหญ่มักจะนำมาช่วยในการทำงานต่างๆ เช่น ในการค้นคว้าหาข้อมูล รายงาน จัดทำเอกสาร สื่อนำเสนอ การจัดเก็บข้อมูลต่างๆ เป็นต้นนะคะ กิจกรรมแรกเลยเขาให้นักเรียนวงกลมภาพที่มีความเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์นะคะ ตัวอย่างครูเฉลยให้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ อุปกรณ์เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่ช่วยในการแก้ปัญหา และส่งเสริมการทำงานด้านต่างๆ เช่น ด้านการศึกษา การติดต่อสื่อสาร ความบันเทิง เรามักจะพบเห็นคอมพิวเตอร์ในรูปแบบอุปกรณ์ต่างๆ มากมาย เช่น คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ โน้ตบุ๊ก หรือเครื่องพิมพ์นะคะ เรามาดูรูปแรกเลยนะคะ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะจะเป็นแบบนี้นะคะ มี CPU มีจอภาพ มีคีย์บอร์ด มีเมาส์นะลูก ต่อมาจะเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน แล้วก็เครื่องปริ้นนะคะ คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่มีส่วนประกอบหลายส่วน ซึ่งแต่ละส่วนจะมีชื่อเรียกและหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ เช่น จอภาพหรือมอนิเตอร์นะคะ ทำหน้าที่แสดงผลข้อมูล ทั้งข้อมูลตัวอักษรและรูปภาพ CPU ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูล แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ด ทำหน้าที่รับข้อมูลประเภทตัวเลข ตัวอักษร และสัญลักษณ์ เมาส์ทำหน้าที่รับข้อมูลช่วยในการชี้ตำแหน่งและเลือกข้อมูลต่างๆบนจอภาพนะคะ การเปิดใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะ การเปิดใช้งานคอมพิวเตอร์เปิดอย่างไร การเปิดเมื่อต้องการเปิดใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะ ให้เด็กๆดูตามรูปภาพนะคะ กดที่ตัว CPU วงกลมมีขีดกลางแบบนี้นะคะ กดที่ตัว CPU 1 ครั้ง แล้วก็กดที่หน้าจออีก 1 ครั้งนะคะ กดปุ่มที่หน้าจอ 1 ครั้ง CPU 1 ครั้ง แต่ถ้าต้องการปิดนะคะ เด็กๆต้องมาที่ ปุ่ม Windows นะคะ หรือที่เป็นรูปหน้าต่าง 4 อันแบบนี้นะคะ คลิกที่ Power ที่เป็นตัววงกลมมีขีดครึ่ง แล้วก็กดคำว่า Shutdown นะคะ เพื่อเป็นการปิด แล้วก็กดปิดที่จอภาพหรือจอคอมพิวเตอร์นะคะ ไม่เอานิ้วจิ้มค้างไว้ที่ CPU นะคะ เป็นการปิดที่ไม่ถูกต้องไม่ดีนะคะ กิจกรรม 1.1 ของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีรูปภาพทั้งหมด 4 รูปด้วยกันให้เด็กๆ เลือกข้อความด้านบนจอภาพ CPU เมาส์ และก็คีย์บอร์ดตรงนี้ ไปตอบให้ตรงกับรูปภาพด้านล่างนะคะ วันนี้ครูโบไปแล้ว พบกันอีกทีสัปดาห์หน้า บ๊ายบายนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ